I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste.
นี่สินะ
And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby.
อ่ากราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยครับโอมจากช่อง olm my like fishing นะฮะ อ่านะครับวันนี้ผมก็มา อ่าตกปลานะครับกับน้าหนึ่งนะครับอยู่ด้านหลังนะฮะก็มาขับรถแว้นตกปลาไปเรื่อยครับหาตามหาปลาช่อนปลากระสงดูนะครับว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะมีไซส์ตึงๆนะครับให้เพื่อนๆน้าๆได้รับชมกันบ้างหรือเปล่านะครับถ้ายังไงนะครับฝากเพื่อนๆน้าๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับถ้ายังไงก็ไปเชิญรับชมผลงานกันเลยนะครับวันนี้ว่าผมจะเจอไซส์ตึงๆไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าครับผมนี่ก็น้าหนึ่งครับผมก็มาตกปลากับน้าหนึ่งเช่นเคยครับ
ครับผม
อ่าวันนี้เราก็จะมาเดินตกปลากันสองคนนะครับก็จะมาหาไซส์ตึงๆนะฮะ กันทั้งสองคนไม่รู้จะมีให้เพื่อนๆน้าๆแล้วรับชมกันเปล่าตึงๆนะฮะ
เดี๋ยวรอรอรอดู รอดูช่วงเย็นปิดคลิป
<laughs>
ว่า
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ละกันผม
จะรอดหรือจะแห้ว
เออผมกับน้าหนึ่งเหมือนแข่งกันเลยละกันว่าวันนี้ใครจะมีตัวมากกว่ากันเออก็ไม่ยอมกันเหมือนกันละวันนี้
ในวันที่แดดร้อนครับ
นะ
รอดูครับ
เออ ลองดูฮะวันนี้อ่า น้าหนึ่งโดนแล้วเว้ย เจ็บตัวทั้งตาตั้งท่ามาแล้วโอ้ยมาแล้วนี่ตัวแรกเห็นสัตว์ตึงมาเลย รู้เหรอ เฮียคันโก่งเลยเมื่อกี้ดูในคลิปอ่ะ คันโก่งเลยอ่ะ
ไอ้ที่
มีไซส์ป่ะมีไซส์ป่ะแต่ผมเห็นคันโก่งเลยอ่ะ
โอ้ส่งเข้าต่อ
แต่รู้ว่าคันโก่งมากอ่ะ
ที่โกงโกงติดต่อมา โกงติดต่อ
กลางน้ำเลยเหรอ
เฮ้ยลากอยู่ลากใต้น้ำมาผมเกาะใต้น้ำมา
ได้แล้วเหรอหุยใหญ่วะ กระสงเหรอ โหตัวเลย ไม่ได้ยินเสียงกัดอะไรเลยวะข้างใน กระสงกระสงถุงใหญ่วะ โอ้ยตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวอ้วน
ตัวใหญ่นะครับ
เก็บไหมเก็บแล้ว
เก็บไปแล้วต้องใช้เขาอะ มีไซส์อะ ตัวใหญ่ครับของนั้นหนึ่งฮะ
นี่ครับ
น่าจะมี
ชุ่มคอ
ครึ่งครึ่งโลไป
ใช่ ตัวติ๊กเลยนะอืม
ให้หนึ่งโชว์หน่อยแล้วกัน เป็นวิดีโอเลย
นี่ครับนี่กระสงครับนี่
อืม
ส่งบ้านแพ้วครับ
ใช่ นี่นะกัดเหยื่อยางชุ่มคอสีดำนะฮะ
หาง่ายกว่าปลาช่อนครับนี่กระสงบ้านแพ้ว
เนี่ย <laughs>
ดูตัวครับดูตัว
โอ้ยตัวเบลอเลยไซส์ครึ่งโล
นี่แผ่สวยมาก
อืม
เหยื่อยางชุ่มคอ
อืม ครับผมผมยังไม่ได้เลยนะหนึ่งได้แล้วตัวแรกมีไซส์ด้วย
นี่ รอตัวต่อไปครับ
โอเคครับไป
ขอรูปเดียวผมเลย
ฮะ เออ โหได้แล้วปลาช่อนเหรอ ไม่เจอง่ายจังวะ เหรอผมไม่เห็นกัดว่าวะ ตีหน้าท่อวะเนี่ย เก็บหมดแล้ว ใส่เค็มได้เก็บไปทำให้หมดเลย อันหนึ่งได้ตัวแล้วครับเป็นปลาช่อนฮะ
นี่ครับ
ใส่เกลือใส่เกลือ
เกลือครับใส่เกลือ
ประมาณสักสองสามขีดสองขีดได้สองสามขีดได้ อันนี้ นี่ฮะ
นี่ครับ
ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเหยื่อยางชุ่มคอสีดำ
ชุ่มคออุ้ยโอ้กระเด็นเลยครับหลุดเลยครับชุ่มคอ
ลองมือฮะ หลุดกระเด็นมานี่แล้ว
เดี๋ยวนะใจเย็นนะครับสะบัดนะครับ
แต่เหยื่อกระเด็นมานี่แล้วฮะโอเค เสียวมือสวัสดนะฮะก็ใส่เค็มครับได้ครับปลาช่อนกับอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยฮะร้อนจัดนะครับ
นี่ครับ หลุดไปแล้วครับ เหยื่อยางชุ่มคอนะครับนี่
ครับนั้นหนึ่งซัดไปสองแล้วผมยังโบอยู่เลยฮะยังไม่ได้สักตัวเลยโบอยู่เลย
ตัวนี้น่าจะปล่อย
ปล่อยปล่อยไปตัวเล็กไป
<laughs> โอเคครับ ต้องวิ่งปี๊ดเลย
ตัวใหญ่ปะ ตัว
น้ำบานเลย
ตัวใหญ่ปะล่ะหนึ่ง
ประมาณสักสามสิบขีด
นี่ไง สัตว์กูจะโดนโหยเฮีย โดนแล้ว
อ้าวบนล็อกครับ
วู้โดนสักที เปิดกล้องปะวะ พอเปิดอยู่ <laughs> เฮ้ย
เหี้ยหลุดเจ็บ
กินท่าไหนอะ กินท่าไหนอะ
ฮะ ใส่คางอ่ะเฮ้ย
มันกินท่าไหนอะ
โฉบ
เออเฮียโฉบแน่แต่ว่าวัดโดนแล้วเหยื่อเหยื่อไปไหนก็ไม่รู้
โฉบ ตามเหยื่อตามโฉบโฉบเข้าไปเลย
โอ้โหเฮียอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าไม่ได้กินนะอันนี้ถือว่าฟุก ฟุกเฉยเลยเฮียเกี่ยวใต้คาง
ปลดล็อก นี่มาแล้วครับ
ไม่ผมตีก่อน เออตัววันนะเบนเอ้ยอันหนึ่ง โดนแล้วครับอันหนึ่งอีกตัวเว้ย แต่ตอนนี้มันเอาเหยื่อผมไปด้วย โดนตัวที่สองแล้วนะครับอุ้ยหลุดพอดีเลยสะบัดหลุดออกพอดี เออ
เน้นเน้นปริมาณครับ
เขารู้ว่าพื้นมันร้อนก็ปล่อยให้จับดีๆสิ แค่นั้นเอง
อ่ะ เดี๋ยวไม่ต้องลูกลูกเดียวอะ
ได้แล้ววะ
ได้ได้ ยืน
เดี๋ยวรู้เลย อ้าวโดนจนได้ สายวิ่งมะ อุ้ยลอยเห็นเห็น
มันบอก
อยู่อยู่
มันไม่วิ่งไง ตัวนี้
โดดให้เห็นตัวปลาลอย ตัวแต่แม่งนิยมนิยมปลาลอยยิบหายตอนนี้
มันไม่วิ่งเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกัดแต่เหมือนตัวนั้นเลยอยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะมันคาบแต่แค่เหยื่อ
อุ้ย
เอา
ชิบหายแล้วกูวิ่งมั้งวะเนี่ย
ระวัง อยู่ไหม
ไอ้เหี้ยไม่ได้เหมือนกันว่ะมันกัดตรงนี้เหมือนกันตัวเล็กกันแหละ
อะไรกัน
อ้าว กูพันอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ยเที่ยง อืมโดนโดนโดน
ใจเปล่าใจเปล่า ใจเย็นใจเย็นโอ้ย
มีสายแล้ว
ใหญ่ โอ
เฮ้
้
พอพอตัวนั้นแหละพอตัวนั้นหนึ่งอะ
ใหญ่ฟอ เอเค
แม่งเข้ามาโฉบอย่างเงี้ย ตีแรงมาปุ๊บ
เย้ ยังใหญ่
ได้แล้วมีไซส์กับเขาแล้ว
โอ้ย
กัดเห็นเห็นเลยเนี่ยเข้าเลย ปากบน นะครับกับเหยื่อยางชุ่มคอสีขาวนะครับ
ใหญ่จัด
พอนั้นหนึ่งได้นี่แหละ
ใหญ่ฟ้าใหญ่ฟ้า ใหญ่ฟ้า
ใบไม้มันรูดน้ำผมคิดว่าปลา ใบใบมะพร้าวอะมันรูดน้ำ แม่งใสจัดอะ เฮ้ยมีดันว่ะ เบลเลอร์เลยอะ เออของผมดันเบลเลอร์เลย แตกเลยงั้นน่ะ
เปิดกล้องยังเปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว ตรงนั้นดันเบลเลอร์เลยเห็นขวดน้ำอะที่มีก้อนหินอะ
ดันเลยอะ
เออดันเลยเบลเลอร์เลย
ปรับนะ
เนี่ยโอ้ยเหี้ย ดันหรือตกใจวะ
ครับมันจะเอาเหยื่อแหละ ถ้างั้น ไอ้นี่เลยนะโอม
เดี๋ยวเอาตอนนี้เหี้ยสาหร่าย
ลากเร็วลากเร็วลากผ่านเลย
เฮ้ย
เหมือนระแวงระแวงแล้วที่เหยื่อจมแล้วพอลากผ่านก็ตกใจ
ไม่ถนัด
มันจะเอาเหยื่ออะไรมันฉวยเหยื่อ ลองดูลากเร็ว ครับ
ตกใจว่าเมื่อกี้ลงข้างๆตัวมันอะ
เออ
น่าจะตกใจข้างตัวมัน ตอนแรกแบบโอ้โหน้ำดันเบลเลอร์เลย
ใจเลย ลองซื้ออะ ไม่เอาเลย
ไอ้เหี้ยไม่รู้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ระแวงไปเลย
ตกข้างตัวระแวง
ผมว่าวิ่งวิ่งลงล่างไปแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ดำน้ำลึกไปแล้วล่ะ
ใช่ลงแล้ว
ตอนแรกอะมันเหมือนจะกัดผมเว้ยแม่งดันบุ๊บแม่งเบลเลอร์เลย สักพักตีไม้นี่ให้นั่นหนึ่งดูหน่อยแหละไอ้เหี้ยแม่งคงตกใจ
ไปลงเลย
ไอ้เหี้ยตกใจตัวเหี้ยลงข้างตัวบอกงี้ เหี้ยอะไรวะ ดวงไม่ค่อยดีเลยวันนี้
เดี๋ยวนี้ได้หมดโหลเลยนะปลาเนี่ย
เล่นแล้วปลาลงปลาลอยเหี้ยวัดกระโดดกระโดดไป มั่วตัวหมดแล้วนี่ เป็นคนตกปลาไม่เป็นเลยอ่ะไอ้เหี้ยเปิดบอกเลยเบอร์สี่ไม่พูดเลยอ่ะ
หมายอย่างนี้ โอ้เราเราตกได้ใช่ป่ะ
เออ
หมายอย่างนี้ตกยาวไม่ได้
ไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นตกใจจริงเหี้ยแม่งดึงมือ
กระชากกระชากจังหวะตึงพอดีไง
เออต่างคนต่างตึงไงซัดดิ นี่ไง
อยู่ไหม เอาจนได้ใจเย็นใจเย็นลงล่างลงล่างเดินลงล่างลงล่างลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดินลงล่างเดินลงล่างเย็น ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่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  ลงใจเย็นเลย ตึงไว้
ตึงไว้
อยู่เฉย
โอ้ยเสียวเสียวเสียวนี่ผมดึงตึงอยู่
เฉย
จับโยนขึ้นมาหมดเลยก็ได้ ระวัง
โดน แปะไว้เอามาแปะ ตอนเทคนิคมาให้เออ
รู้ว่าอู้ยดึงดึงดึง
ดึงไว้ดึงไว้แปะไว้แปะไว้แปะไว้ ปิดหัวว่ามันจะไม่มีอะไรนี่
มันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ไม่ไม่ตื่น
ปิดหัวว่ามันจะนิ่งเลยเออเนี่ยทางหัว นี่
โยน
หล่ออีกแล้วครับโอ้ย
<laughs> ระวังลื่นระวังลื่น ตีด้านขวานะเมื่อกี้
มาจริงๆครับช่อนใหญ่กับถุงใหญ่ ตรงนี้ลงไป
น่าจะประมาณสักแปด เจ็ดแปดขีดนะไม่ถึงโลหรอก
โอเคแค่นี้ก็หล่อแล้วโอ้ยโล ดันโลอีกแล้ว
เฮ้ย เจออีกแล้วอ่ะ
ดันโลอีกแล้วครับ
ตีด้านขวานะตีขวาเนี้ย
อือหือ
เกือบหลุดเหมือนกันนะเนี่ยเบ็ดเกือบหลุดเหมือนกันนะน่ะ
นะครับ หมานปลาใหญ่จริงๆครับนะ
<laughs>
เออแป๊บเดียวรอปลาใหญ่แล้ว
แม่งดึงสายออกเลยกืดกืดกืดเลย นี่ปลาใหญ่ครับ
คนละตัวเมื่อกี้ คนละตัว
ปลาใหญ่อีกแล้วตัวที่สี่ของผม ช่อน น่าจะโลถึงอ่ะโลได้นะ
ได้โอ้โหใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู
เนี่ยลองดูนะระวังมือเสียวมือนะหนึ่งเสียวเบ็ดมันจะเกี่ยว
ไม่มีเบ็ดอยู่นี่ ดูดิ
ดูดิให้นั่นหนึ่งถือ
ไม่ถึงโลให้มันรู้ไว้ครับดูหัวดิหัวกับมือ
อือหือ
ดู แพนหู
แต่เหยื่อยางชุ่มคอหายไปแล้ว
ดำปี ดูแล้ว
ตึงเลย
ปลาน้าโอมนะครับไม่ให้ปลาผมนะ
ให้นั่นหนึ่งถือให้หน่อย
ถ่ายให้ดู
ให้ดูนะขนาด
ถ่ายให้ดูความความใหญ่
อ่า เอาไปถ่ายรูปอีกแล้วปลาใหญ่อีกแล้วอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ปลาใหญ่อีกแล้ว ระวังเลาะ
โดนอีกตัวแล้วนะครับนี่ฮะลืมเปิดกล้องครับพอดีโทรศัพท์แบตหมดนะครับ ตัวนี้ก็มีไซส์นะครับแบบครึ่งโลครับกระสงกระสงใหญ่ นะครับ บ้านจะประมาณห้าหกเจ็ดขีดได้
อ้วนตับเลย
นะครับอ้วนตับเลยฮะตัวนี้ นะครับหมายก็อยู่ประมาณนี้ครับ
จะถ่ายรูปถ่ายรูปจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันนะฮะ
ต้องมีแล้ว
มา ก็น่าโดนเลยใช่ไหม
อืม
น่าขึ้นมาชาร์จมากเลย
ได้นี้เราต้องมีเวลาหลบไปแล้ว
นู่นนะน้ำขยับข้างในอะไรก็ไม่รู้ลมหรือเปล่า
มีความสามารถพอ
นั่นไง
เฮ้ยนั่นนะนั่นนะกัดแล้วกัดแล้ว
ตามสไตล์เลย
หายป่ะ
ไม่รู้ผมมองไม่เห็นแต่ผมเห็นพังขึ้น
วิ่งวิ่งวิ่ง ใหญ่
ใหญ่ด้วย ต้นมะม่วงต้นมะม่วงมาผมถ่ายอยู่ อันหนึ่งโดนแล้ว
ผู้ หลุดแล้ววะ
ติดปะ เชียแล้ว
ผู้เข้าต่อเลยส่งเข้าต่อ
อยู่ปะเนี่ย
เห็นตัวเลยว่าใหญ่
เฮ้ย
ประมาณเจ
ยังอยู่ปะเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อยดึงออกแล้ว
ขาดแล้ว โหเสียดายว่ะ
เห็นตัวพี่โนเห็นตัว
ผมไม่เห็นผมเห็นภาคบรรยาย
ผมเห็นตัวว่าใหญ่
เหรอผมมองข้างบนมองไม่เห็นสะท้อนกับไอ้เงานะแต่รู้ว่าพังฟองขึ้น
เห็นแล้วดำปีแล้วตัวเบลอเลย
เนี่ยมีมาตรฐานเลยอย่างนี้ อ่าครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตกปลาในวันนี้นะครับที่ผมมาตกกันนั้นหนึ่งนะฮะ ผลประกอบการนะครับวันนี้ก็ได้ทั้งหมดสิบแต้มครับก็คือแบ่งกันไปคนละห้าตัว
คนละห้าแต้มครับ
คนละห้าแต้มนะครับส่วนตัวมีไซส์ผมก็เก็บนะครับอย่าเอาไปทำอาหารนะครับไปฝากนพลส่วนตัวเล็กนี่ก็ปล่อยหมดนะครับ อ่านั้นหนึ่งนะครับอันนี้ครับก็คือเป็นไงครับวันนี้
ครับผม
ผลงานน่าพอใจไหมฮะผม
โอ้ย คนละห้าแต้ม อันนี้แล้วสุดยอดแล้ว
<laughs> ผมผมนี่บอกเลยฮะแต้มนี่
หลุด
หลุดกระจาย
หลุดไม่นับ หลุดหลุดขาดไม่นับครับ
หลุดบาทกระจายเลยวันนี้นะครับแบบบอกเลยว่าผมนี่โคตรอ่อนเลยฮะอ่อนมาก
รอติดตาม
อ่าครับผม
ได้เลยครับ
อ่าถ้ายังไงครับฝากเพื่อนๆนะนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง olm my like fihsing นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Like กด Share นะครับให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับแล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even